กลุ่มสินค้ากลุ่มที่สามของบริษัท SABINA คือ ผลิตภัณฑ์กลุ่มวัยสาว เป็นผลิตภัณฑ์ของสตรีช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบ ปี โดยในกลุ่มวัยสาวนี้จะมีทั้งหมด สี่ คอลเลกชันด้วยกัน ได้แก่ คอลเลกชันที่หนึ่ง Different คอลเลกชันที่สอง Modern Curve คอลเลกชันที่สาม Viola และคอลเลกชันที่สี่ Gossip Bra คอลเลกชัน Different แบ่งออกเป็น สี่ รูปทรงด้วยกันคือ V shape G shape L shape และ W shape โดย keyword ของคอลเลกชันนี้คือ ความสวยที่แตกต่าง รหัสลับของความสวยที่แตกต่างคือ มีสี่ฟังก์ชัน เซ็กซี่ แนบชิด กระชับ และเบาสบาย โดยคอลเลกชัน Different หรือความสวยที่แตกต่าง เป็นคอลเลกชันที่เพิ่มความมั่นใจ และความเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ไม่ว่าจะมีหน้าอกแบบไหน ก็สวยมั่นใจกับ Different ชุดชั้นในที่ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงที่มีหน้าอกที่แตกต่างกันได้ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของสินค้าและรูปแบบการสวมใส่ในแต่ละรูปทรง รูปทรงแรก V shape จุดเด่นของสินค้าอยู่ที่จะโชว์เนินอกที่อวบอิ่มด้วยดีไซน์กลางอกที่ลึก ฟองน้ำที่สามารถปรับขนาดความหนาได้ถึงสองชั้น เพิ่มความเซ็กซี่ที่ลงตัว แบบที่สอง G shape จะช่วยเก็บกระชับเต้าทรงและเนินอกที่อวบอิ่ม โอบเนื้อด้านข้างเข้าหากัน รูปทรงแบบ L shape เป็นรูปทรงที่ช่วยโอบเนื้อด้านข้างให้หน้าอกชิดสวยได้รูป W shape สวมใส่สบายสำหรับสาวฐานทรงกว้างด้วยลูกไม้ที่นุ่มและยืดหยุ่นได้ดี จากสไลด์นี้เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างแพทเทิร์นของแต่ละอย่างว่า G shape L shape V shape และ W shape มีความแตกต่างกันอย่างไร ต่อไปจะเป็นคอลเลกชันที่สองในกลุ่มของวัยสาว นั่นก็คือ Modern Curve Modern Curve by SABINA เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับกลุ่มอายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ปี เป็นบราสั้นโครงที่มีสโลแกนที่ว่า ปรับความโค้งให้เข้ากับเนินอก โดยมีความโค้งของเสื้อในที่รองรับเนินอกได้พอดี ช่วยให้เนินอกดูเนียนเรียบ ป้องกันปัญหาการกดทรง และเป็นชนิดไร้รอยตะเข็บ เพื่อให้ดูสวยอย่างเป็นธรรมชาติ และสอดคล้องกับแฟชั่นเสื้อผ้าในปัจจุบัน Modern Curve by SABINA จะแบ่งเป็น สี่ สไตล์ก็คือ Modern Curve ปรับความโค้งให้เข้ากับเนินอก Modern Smooth เนียนเรียบทุกสัมผัส Modern Sexy สาวมั่นชอบความเซ็กซี่ และ Modern Mild ให้ความนุ่มสบายดูเป็นธรรมชาติ โดยทุกฟังก์ชันจะช่วยกระชับเมื่อสวมใส่ และผ้าครอบฟองน้ำเป้าผลิตจากผ้าที่ให้ผิวสัมผัสเนียนเรียบ ให้ความโค้งกระชับปรับเนินอก โชว์เนินอกอวบอิ่ม สายบ่าสามารถปรับได้ และประดับด้วยคริสตัลออกแบบพิเศษ สามารถถอดสายบ่าได้อีกด้วย คอลเลกชันที่สาม Viola เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสตรีกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบสอง ปี โดยผลิตจากผ้าซาตินที่มีราคาแพง ซึ่งส่วนใหญ่นำเข้าจากต่างประเทศ มีดีไซน์และสีสันที่ค่อนข้างแรงสะดุดตา เน้นความหรูหราและเหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีบุคลิกมั่นใจตัวเองเป็นอย่างสูง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายคือ สตรีที่มีคัพบีขึ้นไป ตัวอย่างของสินค้าและรูปทรงของสินค้าเมื่อนำไปสวมใส่โดยคอลเลกชันนี้เราได้นางแบบคือ คุณชมพู่อารยา เออาเกต มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้เราและแบรนด์แอมบาสเดอร์อีกคนหนึ่งที่กำลังฮอตฮิตในขณะนี้ก็คือวุ้นเส้นส่วนคอลเลกชันสุดท้ายของกลุ่มสินค้าวัยสาวก็คือ Gossip Bra ซึ่งเป็นชุดชั้นในตัวยาว หรือจะเรียกว่า Long Bra หรือ Corset เป็นชุดชั้นในที่ให้ฟังก์ชันเหมือนชุดชั้นใน แต่เพิ่มฟังก์ชันที่ตัวเสื้อเมื่อใส่แล้วจะดูทรงสวยงาม เข้ารูปและดูเซ็กซี่นอกจากนี้ยังเป็นชุดชั้นในที่สามารถใส่เป็น outerwear ได้ โดยไม่ต้องใส่เสื้ออีกชั้นหนึ่ง ช่วยกระชับทรวดทรงโชว์สรีระส่วนโค้งและส่วนเว้าของผู้หญิง ใส่แล้วบุคลิกดีมั่นใจไม่ตกเทรนด์โดยกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นสตรีอายุช่วง สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีเพียงแค่ mix and match ชุดของ Gossip Bra ก็ดูเก๋และโดดเด่นได้ค่ะ ในส่วนของตัวอย่างของสินค้าและการนำไป Mix and Match กับชุด สำหรับใส่เป็น Outerwear นะคะ สำหรับกลุ่มสินค้ากลุ่มที่สามหรือกลุ่มสินค้าวัยสาว ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ